ตรงนี้จุกมากจุกมากว่า เจตนาเหนื่อยมาทั้งชีวิต อยากมีหน้ามีตา ได้เงินมาแล้วแล้วเรากำลังจะทำแล้วอะพี่ เรากำลังจะทำแล้วไม่คิดว่า คนที่เราทำให้ อยู่กับเราได้แค่1 เดือนกับ5 วัน บ้านทำอาชีพกรีดยางนะครับปกติก็ช่วยที่บ้านทำงาน กรีดยางเก็บยางอยู่แล้วตั้งแต่ป.3 นะครับเรียนจบม.6 เนี่ยครับความใฝ่ฝันก็อยาก เป็นพยาบาลนะครับอยากเป็นพยาบาลแต่ว่า รู้ตัวเองว่าเราไม่เก่งเราเรียนไม่เก่ง แล้วเราคงไม่สามารถเป็นพยาบาลได้ เลยจบม.6 มาก็เลยเข้ากรุงเทพ มาหางานทำ เริ่มสมัครดูแลผู้ป่วยตามบ้าน จนเราเริ่มมีความรู้ก็เข้ามา ย้ายเข้ามาทำงานเป็นลูกจ้าง ในโรงพยาบาลนะครับทำตอนนั้นได้ค่าจ้างวันละ260 บาท ก็ทำงานอย่างต่อเนื่องเก็บเงินเพื่อส่งกลับบ้านนะครับ อยากส่งเงินกลับบ้าน อยากส่งเงินกลับบ้านเพราะว่า แก่ใช่อยากให้พ่อแม่สบายเพราะว่าอยู่มีปัญหากับ60 ปีแล้วเนี่ย60 ปีแล้วยังต้องทำอีกก็เลยว่าเราต้องรีบเราต้องปั่นให้เป็นเงินได้มากที่สุด แล้วเงินที่เราได้มาเนี่ยมันต้องกลับไปแล้วทำให้เกิดอะไรให้มากที่สุดพอครบได้เงินก้อนหนึ่งก็กลับบ้าน นะครับกลับบ้านตั้งใจว่า จะไปทำธุรกิจที่บ้านนะครับที่บ้านมีที่อยู่ประมาณ9 ไร่แต่ที่โล่งๆก็มีที่เรากลับไปบอกพ่อว่าอยากทำฟาร์มแพะนะครับเรากลับไปเพื่ออยากทำฟาร์มแพะมีเงินอยู่ส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งไว้ซื้อแม่พันธุ์แล้วส่วนหนึ่งก็ไว้ทำโครง บ้านแพะนะครับ ตั้งใจทำมาครบ1 เดือนพันธุ์แพะก็เริ่มมีทุกอย่างไปได้ดีนะ ผมจำได้ผมนอนกับพ่อได้1 เดือนกับ5 วันนะครับพ่อก็เกิดอุบัติเหตุ รถชน ตอนที่ไปรับหลานมาจากโรงเรียน นะครับตอนนั้นผม เหมือนกับจากที่ ไม่เคยเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยขึ้นมา เหนื่อยขึ้นมาทันทีเลย รู้สึกว่าที่ผ่านมา เราหนักขนาดไหนอะเราเหมือนว่าเราไม่เจอปัญหาเลย อดมาแบบไหน หรือทรมานมาแบบไหน ไม่อดหลับอดนอน หรือ อะไรมายังไงเราถือว่า มันไม่ใช่ปัญหา ขอให้เราได้เงิน แล้วเราได้เงินมาแล้วอะ ได้เงินมาแล้วแล้วเรากำลังจะทำแล้วอะพี่ เรากำลังจะทำแล้วไม่คิดว่า คนที่เราทำให้ อยู่กับเราได้แค่1 เดือนกับ5 วัน ตรงนี้จุกมากจุกมากว่า เจตนาเหนื่อยมาทั้งชีวิต อยาก เห็นความสุขของที่บ้านแต่มันอยู่ได้แค่1 เดือนกับ5 วันจริงๆมันอยู่ได้แค่1 เดือนกับ5 วันจริงๆ ผมนอนกับพ่อได้1 เดือนกับ5 วัน จากที่ต้องการให้พ่อกับแม่สบาย กลับกลายเป็น ฟาร์มแพะเนี่ยคือภาระของแม่ต่อ แพะที่เลี้ยงมาเนี่ยครับมีจำนวนมากจนเราเจอปัญหาว่าอาหารของแพะเนี่ยไม่เพียงพออาหารของแพะไม่เพียงพอเราจำเป็นต้องปล่อยแพะออก ขายออกไปขายออกไปจนเหลือแพะไม่กี่ตัวพอเหลือแพะไม่กี่ตัวเนี่ยเรารู้แล้วว่าเรารายได้เราค่อนข้างน้อยแล้วไม่รอดต่อการใช้หนี้ ธนาคารผมเชื่อว่า เราไม่มีเงินที่จะมาใช้หนี้ตอนสิ้นปีแน่นอนเลย มันเป็นหนทาง อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราต้องกลับมา หาเงินกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งแล้ว กลับไปจ่ายหนี้ธนาคารแล้ว ลึกเลยว่ามีแม่คนเดียวเรื่องเงิน รู้ว่าหาได้ หาได้มากหาได้น้อย เรากินอะไรแกต้องได้กินแล้วเชื่อว่า ความลำบากต้องไม่เกิดขึ้นแน่นอนความลำบากต้องไม่เกิดขึ้นแน่นอนและอีกอย่างผมเองเนี่ยมีหลานอีก4คนมีหลาน4คนเป็นลูกของพี่สาวนะครับซึ่งแยกทางกันขึ้นมากรุงเทพก็มาดูว่าเราจะทำอะไรในกรุงเทพดีแล้วก็คิดขึ้นได้ว่าอยากเปิดร้านข้าวแกงในเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ขายได้ดีครับ ช่วงแรกก็ประมาณ20อย่างเนาะข้าวแกง20อย่างขายได้ดีครับ มกรากุมภามีนาเราได้กำไรมาตลอด ช่วงหลังเนี่ยก็มีโควิดเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจาก20แกงเนี่ยก็เหลือครึ่งหนึ่งเหลือ12แกง12แกงก็เหลือ7แกงนะครับแต่ละวันเนี่ยยอดผู้ป่วยติดเชื้อนะจาก 9,000 ก็ขึ้น 10,000 15,000 16,000 สุดท้ายขึ้น 23,000 ต่อวันนะครับร้านข้าวแกงที่เหลือ 4-5 ถาดเนี่ย ก็ขายไม่หมดเหลือเพราะจากที่ได้กำไรก็ ไม่มีกำไรเลยไม่มีกำไรเลยร้านต้องปิดลงร้านต้องปิดลงสนิท ก็บอกว่ามันเป็นงาน ขายของออนไลน์นะเราบอกว่า ขายของออนไลน์แบบก็พี่ไหนลองส่งรายละเอียดมาดูในเมื่อร้านค้าก็มันปิดสนิทแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยตื่นเช้ามาเนี่ยด้วยภาระของผมเนี่ยไม่รวมกับภาระ ค่ากินนะครับเฉพาะบ้านเช่าเองก็ตกวันละ200กว่าบาทแล้วเนี่ย พี่ลองส่งข้อมูลมาดูเผื่อผมสนใจนะครับเขาก็ส่งรายละเอียดของ รูปภาพของตัวสินค้ามาแล้วต้องใช้ทุนเท่าไหร่ สินค้าเป็นยังไงผมไม่รู้เรื่องเลยผมน่าจะทำไม่ได้ แต่มันไม่มีทางเลือกนั่นพี่ส่งข้อมูลมาก่อน เดี๋ยวผมจะลองโพสต์ ดูพี่เขาแล้วผมโพสต์ออกไป พอผมโพสต์ออกไปเนี่ยคืนนั้นมีออเดอร์เข้ามา10 ลัง โพสต์ทุกวันก็มีลูกค้าเข้ามาทักซื้อทุกวันโดยที่ผม ลงทุน0 บาทไม่มีเงินที่จะลงทุนแล้วก็ทำให้เดือนแรกเนี่ยทำให้ผมมีรายได้จากการโพสต์ขายของอย่างเดียวเนี่ย 2,400 บาท ผมอยากศึกษาเรื่องรายได้อยากศึกษารายละเอียดต่างๆ ขนาดเราไม่มีความรู้เรายังมีรายได้จากที่นี่ได้ เดือนที่5ผมมีรายได้ขึ้น 30,000 นะครับเดือนที่5ผมมีรายได้ได้ 30,000 เดือนที่6ผมมีรายได้ 60,000 จากการที่ผมไม่เชื่อว่า ออนไลน์เนี่ยจะทำได้จริงผมไม่เชื่อว่า0 บาทของผมเนี่ยจะทำให้ผมได้ถึงตอนนี้จริงๆตลอดเวลาผมทำมา6 เดือนนะครับผมมีรายได้เข้าเงินเข้าในบัญชีร่วมๆ 180,000 บาทจนถึงปัจจุบัน ผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ เดือนที่ 6 ผมมีรายได้ 60,000 จากการที่ผมไม่เชื่อว่าออนไลน์เนี่ยจะทำได้จริง